แดงนะครับผมได้ยินข่าวงวดเมื่อกี้ถูกเท่าไหร่นะ
ห้าพัน
ห้าหมื่นห้าพัน
อ่ะกดตัวนี้ใช่ไหมอ่ะ
งวดใดถือเก้าหมื่นบัดนี้
โอ
เพิ่น
้
อั่น เพิ่น อั่น เพิ่นจ่ายครึ่งหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นเลขกัน
อืม
โอ
เออ
้
เพิ่นเลยให้ครึ่งหนึ่ง
อืม
ถูกห้าหมื่นห้าพันโอ้
คักแท้
ถึงว่าน้าแดงหายไปไหนเนาะไม่มาหาปู่เลย
หายไปไส
เมียบ้านตั่วเมียบ้าน
ถือเลขแล้วเมื่อบ้านเลย
โอ้
เมียบ้าน
มาถูกห้าหมื่นห้าพันนะครับผม งวดนี้เจ๊แดงเอ้ยน้าน้าแดงน้าแดงมาขอปู่แล้วนะครับผม
คนซื้อแดงนี่ถือเลขดีได้อยู่นี่เนาะเพิ่นมักสีแดงแหล้วเนาะ
อืม อืม
แบบนี้ก็
งวดนี้ได้แล้ว ฝันจั่งใดค่ะ
มันก็ โอ้ หลาย อั่น สิบห้า สิบเก้า ไปจั่งซี้ล่ะ
เป็นโตได้บอกเพิ่นมาบอก
เป็นโตเลย
เออตัวใดกันเนี่ย
มีสิบห้า มีสิบเก้า
สิบห้าสิบเก้า
แต่ว่า
ฝันว่าจั่งใดแหน่
เน้นจั่งซี้ เพราะว่าเลขงวดนี้นะ รู้ว่าซั่น
งวดนี้มาแท้บ่
มา
ปู่เขาฝันจั่งใดแหน่ค่ะ
เพิ่นว่า เดี๋ยวว่าซั้น อยู่ซื่อโลดว่าซั้น แต่ว่าอย่าไปตัดต้นไม้ต้นนี้กับต้นนี้
อืมเพิ่นสั่งไว้
โอ้
ห้ามตัด
นี่ต้นนี้กับต้นนี้
อ้อหม้องเก่าเพิ่นบ่ค่ะอยู่พู้น
แม่น
ต้นโพธิ์น่ะ
แม่น
ใกล้ๆกันน่ะ
นี่เด้
โอ้
กับต้นนี้
กับต้นนี้ให้แพงไว้
แพง แพงแฮ่งมันเป็นคู่กัน
อืม
เป็น เป็นจั่งใด อั่น เคย เคย อั่น เห็นเพิ่นบ่ เห็นงูเห็นจั่งซี้บ่
เห็น แต่กี้ดึงปืนว่าสิยิงเพิ่น เพิ่นว่า เอ้ยบ่ย้านดอกปืนว่าซั้น
เพิ่นว่าบ่ย้านดอกว่าติ
บ่ย้านดอก ยกหัวขึ้นตั่ว
โอ้ เป็นงูใหญ่
ตัวใหญ่
น้าแดงฝันเกี่ยวประจำ
จ้ะ แต่ว่า อั่น อั่น ให้ลูกออก ออกไปอยู่นาเด้อ
อืม
ออกไปอยู่นาเด้อลูก ซั้นเพิ่นว่า
บัดนี้ น้าแดงสิออกมาเฮ็ดเรือนอยู่นี่
ออกมาอยู่นี่ล่ะ
โอ้ คือดีแท้
ก็ ก็สิบ่ให้เพิ่น อั่น เช่า เช่าให้มัน สิรื้อออกเลย
อืม สิเฮ็ดเรือนใส่เลยบาดนี้มาเฝ้าปู่
มันนอนเอาเลขอยู่นี่เลยใช่ไหมครับ
ปู่สั่งให้มานอนอยู่นี่
ให้มาเฮ็ดบ้านเด้
อืม
เฮ็ดบ้านเป็นหมู่เพิ่นก็ดีล่ะ
อืม เพิ่นเอิ้นลูกเอิ้นหลานมาอยู่เนาะค่ะ น้าแดงสิมาอยู่นี่ปู่เอิ้นแล้ว
ป๊า
แต่กี้นั่นวัวควายเสียก็มาหาอยู่นี่บ่จ้ะ
แม่น
เป็นจั่งใด
ถูกต้อง แต่กี้
หาบ่พ้อบ่
เห็นอยู่เขาเจ้า เขาเจ้าขึ้น เขาเจ้า มันเอาขึ้นบ่ได้ เขาเจ้าก็เลยฆ่า ฆ่า ฆ่าควายตาย มันบ่ยอมขึ้นรถควายบ่ยอมตายเลย
อืม
ควายแม่สาวพู้นเดะฟากทาง
เพราะว่าควายเสีย
โอ้ยก็อย่าเฮ็ดจั่งซั้นเถาะ
งวดนี้มักหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งเก้า
อืม
แล้วก็อิหยังอีกค่ะ
บ่เกินละนี้ล่ะ
เพิ่นมาเขียนให้เลย เขียนเป็นตัวเลย อืมบาดนี้ หายไปนี่หายไปใช้เงินบ่ค่ะ
อั่นไปส่องเบิ่งแม่เฒ่า ไปเมียบ้านพู้นน่ะขี่รถซาเล้งคันนี้ล่ะไปอุดรพู้นติดหนองวัวซอเมื่อยขาหัวก็กลับมามื้อวานจั่งว่าสิแก่ยางรถลงมาวางไว้นำมื้อนี้ก็บอกอั่นรถคีบอ้อยมาคีบก็ไผ่ออกจากสายไฟอยู่เดะเขาเจ้าคือบ่มาเฮ็ดบุ
เป็นจั่งใดเฮ็ดหอให้ปู่ ปู่เพิ่นมักบ่พี่แดงว่า
ดี ดีโพด
มักโพดแม่นบ่
โอ๊ย เลามักคือหยังพู้นตั่ว
เออบัดนี้
โอ๊ย บักหล่าเอ้ยซั้น
เออ
ออกไปเบิ่งเพิ่นแหน่ ออกไปนาน่ะ
เออ เพิ่นเข้าฝันบอกเลย
ก็โดนหลายมื้อผมจั่งมาเด้อ
อืม
ผมบ่ค่อยมาตลอดดอก
แม่นอยู่บ่เห็นโดนเดะ ถูกเลขหลายปานใดก็จั่งค่อยพ้อ
ผมอั่น ผมต้อง อั่น ผมต้องไปเฮ็ดธุระผมอีกต่างหาก
หนึ่งเก้าบ่ หนึ่งห้า สามตัวเด้
คนเลยเนาะ
อืม
เจ็ดแท้
ฮะงวดนี้ถูกไหมงวดนี้น้าแดง
เจ็ดแท้นั่นน่ะ
เฮ้อเมาปะเนี่ย
บ่ได้เมา
ไม่ได้เมาเนาะ
เมาแล้วเมาแดดซะบ่
โอ้ทรง ทรงทรงแกเป็นอย่างนี้เองนะครับผม
เมาแดดติร้อน
ผม
อืม
ผมจั่งเป็นจั่งซี้
อืม
นิสัยผม
อืม
ก็คือว่าน้าแดงงวดเมื่อกี้ถูกเท่าไหร่ห้าหมื่นห้าเหรอครับผม ได้ได้กับปูนี่แหละครับ
ถูกเก้าหมื่น
เก้า
ฮะ
งดจ่ายบ่เต็มเหลือห้าหมื่น
หมื่น ถูกเก้าหมื่นห้า
โอ
ห้า
เอาจ่ายครึ่งหนึ่ง
้
จ่ายครึ่ง
เออ ถูกเกือบแสนพู้นเด้อ
โอ้ถูกเก้าหมื่นเขาจ่ายห้าหมื่นห้า
ส่ำ จ่ายครึ่ง จ่ายครึ่ง
โอ
อืม
เพราะว่ามันเป็นเลขดัง
้
โอ้
ก็ต้องจ่ายครึ่งหนึ่ง
อืม
เพิ่นบ่ได้จ่ายเต็มเดะ
งวดนี้ได้ตัวไหนครับผมย้ำอีกรอบนะครับน้าแดงครับ
เวลาสิบห้า สิบแปด สิบ ไปจั่งซี้ล่ะ ใกล้ใกล้จั่งซี้ล่ะ
สามตัวมีบ่
สามตัวก็ ตัวใดน้อสามตัว
ยายนุชดังไฟให้แหน่เด้อยายนุชเด้อ ยายดังไฟเด้อ
สามตัวก็มี
กลัวมันหิวข้าวก็ต้ม บ่บุกให้หยัง
สิบห้า สิบแปด
อืม
สิบเก้าด้วยไหมครับ
สิบแปดเก้า
สิบเก้าด้วย
ห้าสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
สิบห้า สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สิบหกหายไปไหนครับ ข้ามสิบหกว่ะ
สิบหกสิบหกมันมาอยู่ อั่น ข้างข้างล่างนี่
อ๋อสิบหกล่าง
มาอยู่ไส
สิบ สิบ สิบห้า สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านี่คือบน สิบหกนี่คือล่าง อืม
สามตัว
อ๋อ เพื่อความชัดเจน
สามตัวเลยพี่มา
สามตัวไม่มี
ไม่มี
อ่า มีสิบห้า สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า คือบน
อ๋อ
นะครับ
สอง
คือตอนแรกผมก็คิดว่าแกเมา แกไม่ได้เมานะครับ FC ครับ ทรงแกเป็นอย่างนี้เองนะฮะ
เป็นจั่งซี้
ตรงอันนั้นเขาเจ้าว่า
อืม
อั่น คือว่าน้าแดงเป็นคือผีบ้านี่วะเอ้าผีบ้าจั่งใดผีบ้าคือสิเว้ารู้เรื่อง
เออ
คนดีดีนี่เนาะ
เออ
โอ้
ไผว่าบ่มีดอก
บ้าจั่งใด
เออ ถูกหลายจนเขาว่าเป็นบ้าบ่น้าแดง
ไผว่า ถูกอยู่ตินั่นเด้ถูกอยู่ผู้เดียว
เออ
จั่งใดสิว่ามาว่าน้าแดงเป็นบ้า
อืม
ซื่อๆกับปู่ได้เนาะ
มีแต่ผู้เว้าล่ะสิเป็นบ้า
เออ
เนาะ
ก็คือว่าน้าแดงเนี่ยถูกเก้าหมื่นนะครับ เขาจ่ายเหลือแค่ห้าหมื่นห้าใช่ไหมครับน้าแดง นะครับผม อืม งวดนี้น้าแดงก็เลยให้มานะครับผมสิบห้า
อืม
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า
ง่าย
ใช่ไหมครับ
ง่ายง่าย
ๆบ่กี่โต
ครับผม ส่วนล่างคือสิบหกนะครับ
หก
อืม ครับผม เป็นแนวทางของน้าแดงนะครับผม FC ครับ วันนี้ได้เจอหาย หายไปอยู่หนองวัวซอนานเลยเนาะ
ไป อั่น มื้อหนึ่ง
โอ้ ไม่เจอกัน หรือว่า หรือว่าไม่ออกมา
อั่น มัน อั่น มันฝนตก
โอ
ก็
้
ก็ไปเฮ็ด อั่น หลังคารถซาเล้งคันนี้ล่ะ
โอ้ครับครับ
ก็ ฝนตกก็เลยแม่นเบอร์โทร
ของ
อันนี้ครบเลย
อ่า ของน้าแดงนะครับเนาะ
อืม
ครับ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
แจกบ่เบอร์โทร
แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม น้าแดงนะครับ ถูกเป็นประจำนะครับ ปู่จะไปบอกเป็นประจำนะครับ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ
อืม
ครับ แนวทางของน้าแดงนะครับ